ก็สวัสดีเข้าช่อง Mister Ken วันนี้ทำอะไรวันนี้เห็นนี่ไหม ไม่ใช่ นี่ วันนี้จะทำแบบ ให้ ไอเรียกว่าชาวบ้านที่อยู่กับชาวบ้านแบบ ไอ สุขเรียกว่า ไอพ่อพันศูนย์เพาะพันธุ์ เปลี่ยนชื่อแล้วกันก็ จะทำแบบ ก็ใช้สองตัวก่อน แบบว่าตัวนี้มันทำได้หรือเปล่าตัวเนี้ย ก็อย่างแรกก็มากำหนดอาณาเขตก่อน ก็น่าจะมาแบบตรงนี้ หนึ่ง แล้วก็ ตอนนี้ก็แบบนี้ยาวมา ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้แล้วก็ ยาวมา ถึงตรงนี้ ใช่ไหมโอเค ไม่อะ ต้องกำหนดตรงนี้ก่อน ต้องกำหนดตรงนี้ก่อน ก็มาตรงนี้96โอเค เข้ามา2ก็ เมื่อกี้78ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่สังเกตโอเค 8 7 2 7 8 7 2 วันนี้ ตรง โอเค ต่อไปก็ วางนี้แล้วกัน ให้มันเชื่อมกัน ใช่ ตรงนี้ก็ เฮ้ยลืมขวานด้วยไม่เป็นไรไว้ทำขวาน ก็กำหนดไว้เลย แบบยาวๆ น่าจะเว้นตรงนี้ไว้สักนิดนึง สอง ให้ไปวันนี้ก่อน ก็มา เชื่อม ท่าน เฮ้ยมันรู้สึกช้าจัง เดี๋ยวต้องน่าจะต้องคราฟเพิ่มด้วยแหละ ท่านก็ตัดไปตอนทำเสา สูงกันแล้วค่อยมาบอกอีกทีว่าทำอะไรต่อทำเสร็จละ แล้วก็ หาชาวบ้านนี่ใช่ปะ จะทำแบบไอ้แลนเทิร์น ไปไหน เดี๋ยว ใช่ตัวนี้โอเค อย่างแรกก็ไป เอานี่ มันเรียกว่าอ้อยใช่ไหม sugar cane อ่ะนั่นแหละ ก็เอามาแล้วก็เดี๋ยวค่อยแล้วก็ craft นี่มาตัวเลี้ยงอยู่ตั้งแต่ตั้งนานแล้วมันไม่ออกทีอ่ะ เออ แค่บ่นเฉย เก็บ ก็จะใช้แบบ library แต่ตอนนี้จะจำได้ว่าตัวไหนบ้างไอตัวไหนที่มันมีอะไรอ่ะ นั่นแหละไอ lantern จำไม่ได้อ่ะน่าจะอยู่ในหมู่บ้านมั้ง เออนะเดี๋ยวอาจจะขยายฟาร์ม sugar cane ไปนิดหน่อยด้วยนะครับเพื่ออาจจะนะอาจจะไม่ ได้เพิ่มได้ทำเพิ่ม นี่ก็ขวางจังเนี่ย น่าจะฆ่าทิ้งมั้งเออไม่ใช่ต้องประสบอุบัติเหตุมัน โอเค แต่ ไม่รู้ว่ามันรอจะพอไหม ช่วงเถอะเดี๋ยวค่อยแลกใหม่เลยก็ได้ ใช้อันรอใหม่เลยก็ได้ งั้นเก็บไว้ฉุกเฉิน ที่อยู่ในกล่อง เดี๋ยวด้วย ก็อยู่ นี่ ไม่มี ตัวเคนน่าจะหมดแล้วมั้ง เข้าก่อน เพิ่มครับกัน ครับมาให้หมด ทำแบบนี้นะ เออมันก็ทำแบบนี้ได้ดิ เพิ่งรู้ มันก็ไวดีนะเนี่ย โอเคไปหาชาวบ้านต่อ น่าใช่ตัวนี้เปล่าดูก่อน ไม่ใช่ เอ๊แต่แรกกับนายก็ได้ โอเคแลกได้ละ น่าจะอยู่ในเมือง เออหมู่บ้านเดี๋ยวไปเมืองเชียว7จะพอไหมเนี่ย7อัน ไปไหนกันหมดเอ้ย เห็นแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวก็มาแล้ว ไม่ นั่นอีก2ตัว อือฮึ ไม่ใช่ อีกตัวหนึ่ง เอ๊ะน่าจะมีอีกตัวหนึ่งมั้ง แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน อ้าไม่ ตัวที่เคยซื้ออยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะนั่นฟาร์มหรือเปล่า เอ๊ะ น่าสนใจ โอเคตัวนี้ มา โอ้ซื้อไม่ได้แล้ว เฮ้ยอดเลย เขาไม่ให้ซื้อแล้ว ขอบคุณนะที่ให้ซื้อ โธ่ ไม่เป็นไร เอาตัวนั้นก็ได้ ช่วงนี้กำลังขาดแคลนเหล็กอยู่นะครับ ไม่ทำฟาร์มเหล็กได้เมื่อไหร่ วิ่งเลยแล้วกัน ไปก่อนที่จะมืด10 อันน่าจะพอหรอกมั้ง มั้ง โอเค เดี๋ยวค่อยกิน เออ อ๋อยังมีไม้อยู่หรือนึกว่าไม่มี โอเค ถึงแล้ว ก็ต่อไปก็ เอาบล็อกต่อสูงจริงจะใช้ อันนี้ก็คือจะใช้ สลับ ปิดข้างบน เพดาน แบบ แต่กลัวไฟมันแบบลามล่ะ ฉะนั้นก็ ทุบนี้ทิ้ง ใช่ ก็มา เฮ้ย ตัด ตัดให้หมด ฉันตัดไปตอนทำหลังคาเสร็จแล้วกัน ไป โอเค เอาแบบนี้เดี๋ยวเราจะล็อกไว้ ล็อกให้มันอยู่ข้างในก่อน คือเหมือนขังมันอยู่ข้างในก่อน เพราะว่า แป๊บนึง เฮ้ย เข้าไปแล้ว โอเค ดีมาก จะทำยังไงดี ทำแบบนี้กัน ก็ แบบนี้ เอาแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ ทุกอย่าง เฮ้ย เข้าเดี๋ยวเวลาเข้าศูนย์กักกันแล้ว เฮ้ย ศูนย์กักกัน มันแปลกๆนะเนี่ย ศูนย์กักกันมันดูแปลกกว่าแม่แบบ ค่ายกักกันเลยดีกว่า <laughs> ใช่ เดี๋ยวจะโดนแบน โอเค แล้วก็เอา เตียง เอ๊ะ เตียง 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 เอาแค่นี้ก่อน จึ๊บ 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 โอเค นอนนี่นะ โอเค ต่อไปก็ เอาอีกตัวมา นี่ ย่า แล้วก็ต่อไปก็ทำพง แบบนี้ ดู โอเค มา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  มานี่ เห็นไหมเนี่ย ไป โดด มานี่ไอ้ ยา เฮ้ย ไป ไป ไปสิไป ไปเลย มา ไป ไป ใช่ อ่า ไปเลยไป อ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผม นะครับหนู เดี๋ยวค่อยทำเตียงเพิ่ม ภารกิจวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ไปติดตามกันนะ ก็ บาย บาย